สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Seiko Sumo ในรหัส Reference เอส บี ดี ซี ศูนย์ สาม หนึ่ง Pro Spec Sumo นะครับ ที่ใช้ Caliber หก อาร์ สิบห้า นะครับ ซึ่งเรือนนี้นะครับลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่องปรับเทียบเวลา แล้วก็เปลี่ยนซีลยางกันน้ำนะครับ เรือนนี้นั้นลูกค้าเล่าให้ฟังว่าใช้งานมาถึง ห้า ปีนะครับ ก่อนที่จะนำมาเซอร์วิสล้างเครื่องนะครับทำให้นาฬิกามี rate ที่ต่ำมากนะครับ แล้วก็เดินช้าเยอะมากนะครับ การเซอร์วิสนาฬิกานะครับ การที่จะส่งนาฬิกามาเซอร์วิสนะครับ ควรจะทิ้งระยะห่างการใช้งานนะครับ ไม่ควรเกิน สามถึงห้า ปีนะครับ เพราะว่าถ้าใช้งานเป็นนานๆนะครับ นาฬิกาจะทำให้น้ำมันจักรแห้งนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ชิ้นส่วนเสียหายได้นะครับ เพราะว่านาฬิกาทิ้งช่วงในการ service นานเกินไปนะครับ ไม่ควรเกิน สามถึงห้า ปีนะครับ มาดูขั้นตอนการ service นะครับ เรือนนี้นะครับ เราจะรื้อชิ้นส่วน overhaul ออกมาทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อจะทำการล้างทำความสะอาดชิ้นส่วนต่างๆ รวมถึงการหยอดน้ำมันนะครับ แล้วก็น้ำมันก็ต้องตรงตามสเปคของเครื่อง Seiko หก อาร์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็การหยอดน้ำมันของนาฬิกาที่เป็นเครื่อง Seiko นะครับ จะแตกต่างจากเครื่องสวิตช์อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่คือขั้นตอนการล้างเครื่องด้วยมือก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปล้างด้วยเครื่องปั่นสามน้ำนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนของ หก อาร์ นั้นจะมีระบบชุดเมติกที่ขึ้นลานได้นะครับ จะอยู่ด้านหลังของเครื่องนะครับ จะแตกต่างกับเครื่อง เจ็ด เอส นะครับ เครื่อง หก อาร์ จะเป็นตระกูลเครื่องที่สูงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับพอเราผ่านขั้นตอนการล้างเครื่องด้วยการล้างเครื่องด้วยมือเสร็จนะครับ เราก็จะนำชิ้นส่วนของเครื่องนะครับ เข้าตะแกรงล้างเครื่องนะครับ ก็จะเป็น สาม ชั้นนะครับ แล้วก็จะจำแนกชิ้นส่วนต่างๆ ไม่ให้เข้าไปโดนกันนะครับ แล้วก็นี่เป็นขั้นตอนการประกอบเข้าบล็อกปั่นนะครับ เอาตะแกรงใส่เข้าบล็อกปั่นนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะนำเข้าเครื่องปั่นแบบสามน้ำนะครับ เพื่อจะทำให้เครื่องและชิ้นส่วนนั้นสะอาดหมดจดนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำมาประกอบเข้าตัวเรือนนะครับ เข้าเครื่องนะครับ แล้วก็นำมาทดสอบเวลานะครับ ด้วยเครื่องทดสอบเวลามาดู rate กำลังของเครื่องเครื่องนี้กันนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ rate ของเครื่องนี้จะอยู่ที่บวกลบไม่เกิน ห้า นะครับ แล้วก็กำลังจะอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง สองร้อยสิบสาม นะครับ แต่ว่า beat error จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ เลยนะครับ ก็ถือว่าม้านิ่งนะครับ ไม่มีชิ้นส่วนใดเสียหายนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาประกอบหน้าปัดแล้วก็ชุดเข็มเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการใส่เข็มนาทีและเข็มวินาทีนะครับ ขั้นตอนการใส่เข็มนั้นต้องระวังห้ามให้ปากคีบนะครับ โดนชิ้นส่วนเข็มนะครับ แล้วก็เป็นขั้นตอนที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะทำให้เข็มเป็นรอยนะครับ เพราะว่าเข็มจะมีความเงานะครับ เป็นวัสดุที่ค่อนข้างจะเงาแล้วก็เป็นรอยได้ง่ายนะครับ เพราะว่าการเซตเข็มนั้นบวกลบไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ ในการปัดวันที่นะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ ช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited นะครับ แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม นะครับ หรือสามารถนำนาฬิกาของท่านนะครับมาเซอร์วิสถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานาวาตัดใหม่พระรามสามนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าทางกระจงคาเฟ่นะครับ ที่เป็นร้านกาแฟนะครับ ก็จะเจอกับร้าน Modify Watch Company Limited นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับ ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ